สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Patoomrat Story นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ขุนเขาตำนานไพรรีสอร์ทค่ะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะคะ เป็นเจ้าของรีสอร์ท เชิญคุณพรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ผอยินดีต้อนรับค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
วันนี้เรามาเยือนขุนเขาตำนานไพร มีอะไรน่าสนใจบ้างคะ อยากให้คุณพรแนะนำค่ะ
ที่เป็นจุดที่น่าสนใจสระว่ายน้ำค่ะผอ
ค่ะ
อยู่ตรงจุดชมวิวมุมมองสามร้อยหกสิบองศา
โอ
อัน้นี้ลูกค้า firm มาว่าเป็นวิวร้อยล้านจะพาผอและทีมงานไปชมนะคะ
โอ้น่าสนใจค่ะ
ค่ะแล้วก็พวกอาหารเช้าของเรานี่ก็จะเป็นพวกผักออร์แกนิกที่เราปลูกเองเป็นผักที่ปลูกง่ายตายยากด้วย
อ๋อดีค่ะ เยี่ยมเลย
ค่ะ
โอ้ น่าสนใจทั้งสองอย่างเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศสระว่ายน้ำวิวร้อยล้านดูซิว่าจะเป็นเหมือนที่พรโมหรือเปล่า
โอเคค่ะ
ค่ะ
ไปกันเลยค่ะ อยากเห็นแล้วค่ะ
ถึงแล้วนะคะจุดชมวิวร้อยล้านของขุนเขา
ค่ะ
เชิญค่ะ
โอ้ สุดยอดเลยค่ะ
เป็นออกเขียวมรกต
โอ้
ค่ะ
น้ำใสสะอาด แล้ววิว
ใช่ น้ำสะอาดมากของเราเป็นสระเกลือนะคะคือลูกค้าเล่นได้ไม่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 แพ้ไม่แสบผิวค่ะไม่ใช่สระคลอรีนเป็นสระเกลือแล้วก็พระอาทิตย์จะขึ้นด้านนี้ตอนเช้าถ้าหากว่ามีทะเลหมอกค่ะผอจะสวยมากๆเลยสวยมากได้ภาพสวยๆเนี่ยจากลูกค้า
อืม อืม
ลูกค้าก็คือจะมีแต่นางแบบนายแบบที่แบบว่าถ่ายรูปเก่งมากแล้วก็ส่งมาให้เราค่ะ
อ๋อ ดูสิวิว
ค่ะสามร้อยหกสิบองศา
วิวสามร้อยหกสิบองศาเลยภูเขาล้อมรอบเลย
ค่ะจริงๆค่ะอย่างนี้เลยค่ะ
รอบด้านเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้โห คุณพร อย่างนี้ลูกค้าชอบแน่ๆเลยค่ะ เล่นน้ำไปมองภูเขาไป เห็นท้องฟ้าด้วยเห็นภูเขาด้วยป่าด้วย
ค่ะก็เริ่มจากเดือนตุลาเป็นต้นไปก็ลด
จริง
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ อ่ามาจากรายการของผอ.ด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะ
ปกติจะลดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ รายการนี้พิเศษจริงๆค่ะ
พิเศษได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
จากเดือนตุลาเป็นต้นไป
ถึงกุมภาค่ะ
กุมภามากันเลยนะคะ รีบตัดสินใจมากันเลยนะคะ มาเล่นสระว่ายน้ำ
ค่ะ
เดี๋ยวเราถ่ายทำรายการเสร็จเราก็ว่าเราจะมาเล่นเหมือนกันนะ
<laughs>
<laughs> น่าสนใจ
ยินดีค่ะยินดี
มีชุดว่ายน้ำให้เช่าด้วยค่ะ
นอกจากจะมีสระว่ายน้ำแล้วนะคะ เราก็จะมีกิจกรรมเล็กๆให้ลูกค้าเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ได้มาเดินเขาวงกตแล้วก็ขึ้นไปตรงจุดชมวิวตรงโน้นนะคะค่ะ แล้วก็อีกในเวลาอันใกล้นี้ก็จะทำพื้นที่ถ่ายรูปให้ลูกค้าก็คือทำสกายวอล์กออกไปตรงตรงเขาเรียกว่าอะไรอะหอคอยไหม
หอคอยก็ได้ค่ะ
<laughs> หอคอย
จุด จุดชมวิวเนี่ยค่ะจุดชมวิวค่ะ
จุดชมวิวค่ะจุดชมวิวเพื่อจะให้ลูกค้าได้มีจุดถ่ายรูปเพิ่มขึ้นนะคะ
อนาคตคอยติดตามดูกันนะคะ
อนาคต ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ทุกอย่างนี้ก็เพื่อลูกค้าค่ะ
นี่ก็ออกแบบนี่ไงให้มันตันบ้าง
ใช่ค่ะ
ทะลุอันนี้ตัน
อ่ะอ๋อค่ะ ออกไปอย่างนี้ได้ค่ะ
อ๋ออ้าวเจ้า
เอาบุญส่ง
บุญส่งมาถูกด้วย
ค่ะบุญส่งมาจังนี้
นี่เขาชอบ
ไม่หลงเลย
ค่ะ เด็กๆชอบค่ะ
ไปนำ
ตันอ่านี่เอาออกมาชมสวน
นี่ค่ะนี่ค่ะ มานี้ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ก็ไปสระ
ค่ะเข้าไปสระได้แล้วก็กำลังจะอ่าค่ะผอ.อันนี้พามาเยี่ยมชมบ้านเรือนแถวนะคะ
ค่ะ
บ้านเรือนแถวของเรานี่ก็คือจุดดีก็คืออยู่ใกล้สระว่ายน้ำห้าสิบเมตร อันนี้เป็นห้อง standard แต่ว่าภายในนี่คือ option ครบนะคะ
ค่ะ
เชิญค่ะ ภายในก็จะประมาณนี้
โอ้น่ารักนะคะห้อง
ค่ะ
เป็นรูปหัวใจหัวเตียงด้วย
ก็อยากจะให้ความแตกต่าง พอลูกค้ามาคือแบบว่า เออ มันไม่เหมือนที่บ้าน ให้แบบว่าให้ลูกค้ามีความรู้สึกว่าเออตื่นเต้นแปลกๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้ อ่า ได้อารมณ์แบบโรแมนติกนิดๆนะคะห้องนี้
ค่ะ ค่ะห้องนี้คือมีอ่าคู่บ่าวสาวมาฮันนีมูนก็หลายคู่อยู่ค่ะ
เออ
ค่ะ
เหมาะเลย
ค่ะอันนี้เป็นราคาย่อมเยาไม่แพงมาก
ค่ะ
เรียกว่าไม่แพงมากเดี๋ยวมีอีกห้องค่ะ
ใครมีความรัก เหมาะกับคนมีความรักนะ
<laughs>
<laughs> หัวใจสีแดง หัวเตียง
ค่ะ
นะคะ
ค่ะอันนี้ชื่อห้องต้นป่าบรรยากาศก็ เหมือนป่าเลย
บรรยากาศออกแนวธรรมชาติมีต้นไม้อยู่หัวเตียง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้นไม้ใหญ่อยู่หัวเตียงความร่มรื่นเย็นสบายของสีเขียว ได้อารมณ์แบบ
ค่ะ
แบบคนรักธรรมชาติ ก็เลือกห้องนี้ได้เลยนะคะ
อันนี้สำหรับครอบครัวพ่อแม่ลูก
อ๋อมีสองเตียง
ค่ะอันนี้มีเตียงใหญ่แล้วก็เตียงเล็ก
เตียงใหญ่เตียงเล็ก
ค่ะอันนี้นะคะผอก็เป็นบ้านเดี่ยวเรียกว่าเป็นห้องที่แพงที่สุดของเราเพราะว่าก็จะมีสระเล็กๆให้ลูกค้าได้แบบลงไปแช่อันนี้เป็นสระน้ำเกลือนะคะที่ระเบียงบ้าน ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ดีจังเลยค่ะ
ค่ะ
มีสระในบ้านด้วย
ก็ตอนถ้าหากว่ามีลูกค้าเราก็จะ อ่ามาปรับน้ำให้ให้น้ำบนก็คือสระก็คือเป็นสระเกลือนะคะเหมือนกันกับ
สระว่ายน้ำใหญ่นี่ค่ะ
สระข้างบนใช่ค่ะเป็นระบบเกลือลูกค้าเล่นได้ไม่ต้องกลัวแพ้ผิวแล้วก็จะมีอ่างอาบน้ำภายในห้อง ค่ะ
อ๋ออันนี้มีอ่างอาบน้ำแบบ
อันนี้ก็จะจะพิเศษตรงที่ ตรงที่มีทั้งสระแล้วก็อ่างแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราอ่าก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตเองนะคะ
ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก
ใช่ ค่ะ
เป็นสระที่ออกแบบเองนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นสมูทตี้มันเบอรี่นมสดนะคะลูกมันเบอรี่เก็บภายในรีสอร์ทนี้นะคะ
ใช่ค่ะเราปลูกเองค่ะออร์แกนิกค่ะผอ
อ๋อ โอเค
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสลัดโล
สลัดโลเป็นอาหารเช้าเขาเรียกว่าเป็นราชินีของอาหารเช้าค่ะ
ค่ะเราทำให้ลูกค้าที่มาพักที่นี่ทานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตอนเช้าลูกค้าจะได้ทานผักออร์แกนิกนะคะรสชาติก็คืออยากให้ผอลองชิมดูว่าจะเป็นยังไงเชิญค่ะผอ
ค่ะ ผักผักนี่เราเก็บมาจากที่เราปลูกเองในรีสอร์ท
ใช่ค่ะปลูกปลูกด้านด้านล่างตรงนี้ค่ะปลูกตรงนี้เองค่ะ
โอ้นี่ค่ะแปะตำปึงค่ะ
แปะ แปะตำปึงมีสรรพคุณทางยาแล้วก็อาหารนะคะครบมากๆเลยอ่ารายละเอียดของคุณประโยชน์เขาเนี่ย search ในเน็ตได้เลยจะรักษาทั้งมะเร็งเบาหวานความดันอะไรอย่างเงี้ยเยอะเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาลองชิม
ค่ะ
สลัดโลกันดีกว่านะคะ
ค่ะเชิญค่ะผอ
อืมอืม จากการที่เราไปดูห้องพักของรีสอร์ทเมื่อกี้นี้นะคะ เราพบผลิตภัณฑ์ในห้องน้ำค่ะ ซึ่งคุณพรบอกว่าได้ผลิตเอง ตอนนี้เราก็เลยชวนกันมาดูผลิตภัณฑ์อันนี้นะคะ ก็มีสบู่นะคะ สบู่ขมิ้นและมะกรูดค่ะ ที่คุณพรเขาผลิตเอง แล้วก็มีอีกหลายตัวนะคะ มีสบู่สมุนไพรขมิ้นและมะขามค่ะ และอีกหลายๆชิ้นเดี๋ยวให้คุณพรแนะนำนะคะ ทั้งสรรพคุณต่างๆด้วยเชิญคุณพรค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะผอ
ค่ะ
อ่าอันนี้เลยเรียกว่าเป็นนางเอกแชมพูนะคะสมุนไพรที่อ่าเรียกว่าเป็นแชมพูมีชีวิตมีเอนไซม์ผลิตภัณฑ์ของเรานี่นะคะผลิตเองจากวัสดุที่มีในพื้นที่มีในรีสอร์ทนะคะไม่ว่าจะเป็นใบหมี่ใบฝรั่งดอกอัญชันแต่ขิงเนี่ยเราซื้อมาอันนี้ <laughs> ไม่ไม่โกหกนะคะในในแชมพูเนี่ยค่ะคืออ่าจะมีเอนไซม์เราไม่ต้องใช้ครีมนวดอันนี้คือคุณประโยชน์ของเขาจะเด่นชัดลูกค้าลองใช้ดูเนี่ยอ่าใครที่ได้ลองใช้สายสุขภาพสายออร์แกนิกนี่คือเรียกว่าไม่ได้ซื้อขนกลับค่ะคุณประโยชน์นี่จะดีมากๆนะคะสบู่ก็อันนี้ก็คือมะขามค่ะสบู่มะขามขมิ้นมีคุณประโยชน์ในการบำรุงผลัดเซลล์ผิวนะคะด้วยที่เขามีจุลินทรีย์ตัวดีที่คอยควบคุมจุลินทรีย์ตัวร้ายเพราะว่าผิวของเราเนี่ยค่ะก็ศึกษามานิดนึงว่ามันมีเอนไซม์ในร่างกายของเราทั้งหมดมิฉะนั้นนะในสบู่ก็จะมีเอนไซม์เหมือนที่ร่างกายเรามีมันก็เลยจะทำให้การบำรุงรักษา
ค่ะ
การบำรุงการดูแลดีค่ะได้ดีค่ะทั้งทุกตัวเลยค่ะก็คือจะมีจุลินทรีย์ทุกตัวเลยไม่มีสารกันบูดค่ะ
ดูแลผิวดูแลผิว ค่ะ ค่ะ รวมทั้งสบู่สครับกาแฟด้วยใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะสครับกาแฟนี่มีที่มาคืออ่าด้วยที่เราหมักสมุนไพรเป็นเวลานานนะคะผอหมักอ่าสองสองปีขึ้นไปมันก็จะมีวุ้นในวุ้นของน้ำหมักทุกตัวค่ะมันจะมีสารตัวหนึ่งเขาเรียกว่าโปรไบโอติกอ่านมาจากในเน็ต
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันจะมีคุณประโยชน์ในการอ่าบำรุงผิวเพราะว่าเซลล์ผิวเรานี่มันจะเสื่อมสภาพลงทุกวัน
ค่ะ
ทุกวันเสร็จแล้วพอมันมีสารตัวนี้โปรไบโอติกตัวนี้ค่ะมันก็จะทำให้ฟื้นฟูผิวเราได้ดีขึ้นแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวได้ดี
ค่ะ ค่ะ
สำหรับสาวๆที่แบบอายุเลยเลขสิบขึ้นไปเนี่ยเหมาะมากจะช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะฝ้ากระจะจางลงนะคะอันนี้
ค่ะ อืม
ดีมากๆค่ะ
นี่นะคะ
ที่ที่มีตัวนี้เพราะว่าของมันมีกาแฟนี่เราปลูกเองค่ะแล้วก็
อ๋อ ดีเลยค่ะ
โรบัสต้าแล้วก็ ปลูกเองแล้วก็ของที่มันมีก็คืออ่าพวก วุ้นของน้ำหมักต่างๆ มันมีก็เลยเกิดเป็นตัวนี้เอาไว้รายละเอียดค่อย
เดี๋ยว
จะอ่าให้ผอ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะคะ เพราะว่าคุณพรบอกว่ามีห้องผลิต เราไปดูกระบวนการต่างๆกัน ซึ่งผลิตภัณฑ์พวกนี้เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพจริงๆเลยนะคะ มันเป็นสมุนไพรล้วนๆ แล้วก็ปลอดสาร
ปลอดสารค่ะ
ปลอดเคมี เพราะว่าปลูกเองบ้างซื้อจากเพื่อนบ้านบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ปลอดสาร เดี๋ยวตามไปดูกันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้นะคะก็คือเป็นห้องหมักสมุนไพรของขุนเขานะคะ แล้วก็ส่วนสมุนไพรสองถังนี้ก็คือหมักได้อายุมากกว่าสี่ปีแล้วคุณประโยชน์ก็คือจะแน่นมากค่ะผอนะคะ ค่ะทุกตัวผลิตภัณฑ์ทุกตัวไม่มีสารเคมีไม่มีสารกันบูดค่ะ
เป็นสารอินทรีย์ล้วนๆอินทรีย์ทั้งหมด
เป็นสารอินทรีย์ล้วนๆใช่ค่ะ
ใช่
ก็เหมือนโบราณนะคะเขาถนอมอาหารด้วยการหมัก
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ธรรมชาติเนี่ยค่ะมันมันเหมาะกับเรา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เราทำให้เราปลอดภัย
เพราะว่าเรา ใช่ใช่ทำให้เราปลอดภัย
ผิวพรรณเราปลอดภัย
ถ้าหากว่ามาจากผออันนี้ก็ลดอีกนะคะ
เอ่อมาจากช่อง Patoomrat Story
ใช่ค่ะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาปกติเลยค่ะ
โอ้ ยสุดยอดเลยนะคะ
ค่ะทุกตัวเลยค่ะ
ทุกคนดูนะคะ มาจากช่อง Patoomrat Story อย่าลืมแจ้งทางคุณพรนะคะว่าขอลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ
เท่าที่พักเลยค่ะ
เท่าที่พักเหมือนเมื่อกี้นี้นะคะ ให้ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าดูช่อง YouTube นี้มานะคะ
อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
อันนี้เหมือนกันอันนี้สามสิบเปอร์เซ็นต์
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นี้เราก็เต็มอิ่มไปกับบรรยากาศของขุนเขาตำนานไพรนะคะ แล้วก็ได้ทานอาหารสุขภาพ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่คุณพรได้ทำให้ทานนะคะ แล้วเราก็ยังได้ไปดูสบู่และแชมพูออร์แกนิกที่คุณพรได้ผลิตขึ้นเอง ซึ่งสบู่และแชมพูอันนี้เราเคยได้ใช้มาแล้วนะคะ ซึ่งมันดีกับผิวเรา เราก็ติดใจขึ้นมาดูติดตามขึ้นมาดูค่ะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพรมากๆนะคะ ขอขอบคุณค่ะ ที่ให้โอกาสเรามาเยี่ยมชมสถานที่และมาดูกระบวนการผลิตนะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ก็ขอบคุณ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้ววันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านที่ติดตามรับชมเรามาจนจบ มีสุขภาพดี มีความสุขกันทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย